การที่เราเจอตัวเองอะเราจะได้อะไรเนาะโบเคยมีคำถามนี้กับตัวเองไว้แล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์นี้ให้กับทุกคนฟัง มีช่วงหนึ่งของชีวิตอะที่โบเรียนพอจบมาโบก็อ่านหนังสือเยอะมากเพื่อที่จะได้ทำในสิ่งที่โบแบบตั้งใจไว้อะเนาะพอทำงานมาจนถึงจุดหนึ่งอะมันมีคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ย มันใช่สำหรับเราจริงๆไหม อะไรกันแน่คือสิ่งที่มันแบบมันเป็นจุดประสงค์ในชีวิตเราอะเราเป็นใครกันแน่เออมันเกิดคำถามเนี้ยขึ้นมาว่าเราเป็นใครกันแน่วะ มันใช่หรือเปล่าในสิ่งที่เรากำลังทำไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นไม่ดีนะคะแต่มันรู้สึกแบบมันยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วพอเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราก็หาตัวเองสิทีนี้แล้วก็ดึงเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิตนะ ดึงใครบางคนเข้ามาเจอประสบการณ์ต่างๆแล้วก็เกิดการแบบโทษคนอื่น ว่าชีวิตชีวิตฉันเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเธอชีวิตฉันเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าคนนี้แต่พอเราเจอตัวเองอะ มันคือได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเรามีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องทำ มันมีจุดประสงค์ของชีวิตเราได้เห็นคุณค่าของตัวเองกลับมาเนี่ยทุกคน คือได้รู้ว่าในการตื่นมาของเราในแต่ละวันนะเราตื่นมาเพื่อที่จะทำอะไรทำสิ่งเนี้ยไปเพื่ออะไร ทุกๆการตื่นมาของเรามันมีค่ามันมีความหมายอะไรบ้างเราจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลยค่ะ เราจะไม่รู้สึกว่าเราด้อยกว่าหรือเราเหนือกว่าใครเลยอะ การเปรียบเทียบนั้นมันเริ่มหายไปเลยอะ แล้วมันทำให้เรารู้ว่าแต่ละคนนะมีความต้องการมีจุดประสงค์ของชีวิตที่ต่างกันนะ แล้วความต้องการของเราคือแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกแบบเห็นคุณค่าในตัวเองมากอะพอเราเห็นคุณค่าในตัวเองอะเราจะไม่อยากทำร้ายคนอื่นเราจะส่งคำพูดดีๆให้คนอื่นแล้วอยากทำสิ่งดีๆให้กันมากๆนี่ไงมันถึงสำคัญว่าเออทำไมเราต้องเจอตัวเองวันนี้โบอยากจะมาแชร์เนาะจากประสบการณ์ที่โบได้เจอตัวเองแล้วโบเห็นว่าเฮ้ยการที่ลดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นลงอ่ะมันคือที่สุดในชีวิตเลยนะ มันไม่เห็นต้องแข่งขันเลยว่ะมันไม่เห็นต้องไปวิ่งแข่งคนนู้นคนนี้เพราะเราไม่ได้ชนะกันจริงๆหรอกถ้าเรายังรู้สึกไม่ดีกับตัวเองอ่ะมันชนะใครได้ที่ไหนจริงไหมคะแต่เมื่อเราเห็นว่าจุดมุ่งหมายของชีวิตเราคืออะไรแล้ว เราทำตามเสียงหัวใจตัวเอง เราเห็นคุณค่าตัวเองเราส่งคุณค่าออกไปอ่ะ เฮ้ยมันวินวินทั้งคู่เราได้คนอื่นได้นี่แหละคือแบบความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยเนาะจึงอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังว่าตอนเนี้ยทุกคนได้เจอตัวเองหรือยังอะ แล้วมันเป็นยังไงบ้างมาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ